มาเด้อค่ะ กินข้าว กินข้าวกับหมกปลาแซลมอน ห่อหมกนะคะ หมกแบบใส่หม้อค่ะทุกคน มาเด้อค่ะเด้อ พอดีพ่อใหญ่ฝรั่งซื้อปลาแซลมอนเอ่อตรงพุงมาให้สวนหางนะคะทุกคน ก็เลยต้องต้องทำแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันมันเนาะ นี่ค่ะ ใส่อะไรอะกะหล่ำแทนผัก มาเด้อค่ะเด้อ ซื้อตรงพุงมาให้เรา โอ้ยเนาะก็เลย ก็เลยต้องทำแบบนี้ค่ะทุกคน แต่อร่อยนะคะ ตรงพุงแล้วเอามาหมก เอามาหมกหม้อ <laughs> หมกไปตามภาษา อร่อยค่ะ วันนี้เป็นวันขี้เกียจไม่รู้เป็นอะไร ข้างนอกก็แดดแต่ก็หนาว เย็น มือนี่นะแห้งไปหมด เพราะว่าน้ำร้อน ทาครีมไว้ก็ไม่ไม่ทนค่ะทุกคนไม่ไม่ชนะ เพราะว่าเราล้างไม้ล้างมือล้าง ถ้วยล้างชามล้าง แก้วกาแฟ มันก็ไม่ใช่น้ำอุ่นเนาะน้ำร้อนเลย น้ำร้อนเลยค่ะ ใส่พริกเข้าไปด้วย พริกก็มาจากบ้านนะคะ ซื้อยี่สิบบาทมา <laughs> มาจากไทยค่ะทุกคน กะว่าจะไม่อยู่นาน <laughs> ซื้อพริกแห้งยี่สิบบาท ยี่สิบบาทที่เขาแพ็คขายตามเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตโลตัสทั่วไปค่ะทุกคน อืม แต่เผ็ดดีดีพริกเผ็ดดีค่ะ ใส่สองเม็ดก็ยังเผ็ดเลย เนี่ยยายซ่าใส่แบบเนี้ย คิดถึงผักบ้านเรา กะหล่ำก็กะหล่ำแข็งๆค่ะทุกคน เพราะว่าเขาปลูกใน ในร่มเนาะ ในตึก อร่อยค่ะ ทำกินง่ายๆ ประยุกต์เอา จะกินพริกนะคะเนี่ย กล้าหาญกินพริกนะคะ กินแบบไม่เคี้ยว ผมก็สระทุกวันกับทุกวัน <laughs> คนติดสระผมทุกวันก็สระน้ำร้อน โอ้ย ผมก็ร่วงดีดี กินพริกด้วยอร่อยค่ะ ดัดแปลงเอาค่ะทุกคน แต่เราก็ได้กินอาหารอร่อยเนาะ เครื่องไม่มีนะคะ แค่นี้ก็เลิศหรูเลยค่ะ อืม ตักพริกมากิน พริกอยู่ข้างใต้ แซ่บค่ะทุกคน อยากกินผัก ยังเหลือไว้กินนะครับเนี่ย กินได้สองครั้งค่ะ ไปกินคำสุดท้าย นี่ค่ะ กินได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้ยไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ